บผมสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับพี่น้องครับ ครับผม วันนี้แอปปิ้นก็ได้นะครับ มาเบิ่งบ้านพี่มอดครับผมมาหาบ้านพี่คำมอดพี่มอดนะครับพี่พ่อมอดพ่อมอดนะครับ ต้องเรียกว่าพ่อนะครับ
ทางเลย
ต้องระดับเซียนจริงๆนะครับ วันนี้แก๊งปลาดุกอุยนะครับบุกบ้านนะครับ พ่อคำมอดนะครับ
เป็นบ้านสวน โอ้โอ้โอ้ เป่าถ่ายแล้ว เราลงทางผีด้วย
นี่สิลงครับ
ลงทางผีก็ได้
เอ้า
แม่มึง
ยัง
ดันรถเข้าเจ้าดังตึงๆเลย เฮียนพอหมอดได้หนีไปถ่ายคลิปวะ
ทางขอบ้านกับเกียรติกันยอดที่พลัง FC สาวหน่อยที่บ้านแห้ง อาจูพี่บอกเพิ่นทอดไข่เจียวไปทานแล้ว
ครับสวัสดีครับ
กับสมหมูนี่สมหมูแซ่บๆเพิ่นเฮ็ดเอง
อ๋อ
ไข่ข้าวหมอด
ครับพี่น้องปื๊ดครับ
โอ้ย
ตอนนี้ครับพี่น้อง
อันนี้ข้าเจ้า
สวัสดีครับ
อันนี้คุณแม่มาอย่างครับนี่
มาเบิ่งพระเอก
มาอุดหนุนอันกาแฟพี่เตยบอก
มีหอมน้ำโต๊ะพี่น้อง
ใช่ล่ะ
บ้าครับพี่น้องน้ำตกโอ๊ยแม่งได้
คุณแม่น้ำหัวตีนั่น
น้ำหัวตัว
ว่าแต่มันเปิดใส่สาย
คนเปิดใช้สาเต เอาน้ำมาแล้วใส่ขึ้นเปิดใช้สา
แนะนำแม่กอกค่ะ
อ๋อเปิดปันมาจากบาดาล
โซ่หนัง
ไปแล้วพี่น้อง
เป็นเที่ยวบ้านสวน
พระเอก MV อุ๋งอิงเยือนบ้านคำมอดครั้งแรกนะคลิปนี้นะตั้งเปิดหัว
วิวบอกหลดหนึ่ง
วิวเดือดบ่
เป็นวิวนะครับแต่ทะเล
ครับพี่น้อง
นี่หนึ่งหนาบ้านล่างอยู่ อันแม่
แม่เบื้องหนัง
นั่นน่ะพี่
ระบบมืด
นั่นน่ะน้องตาลน้องตาลมาสวัสดีพี่ๆเร็ว สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
มาสวัสดีค่ะก็ลูกเร็ว
จะไปกวนพ่อพ่อนอนจะไปปลูกแล้วเด้อ
พอหมดแล้วนอนแล้วนะครับ
เบิ่งลูกเบิ่งสมัย
สมัยก่อนเราอยู่
ที่บ้านมาดู
อีสาน
มาซูมเร็ว
หมด
หมด หมายว่าเป็นอันใหม่พี่ลงพร เรื่องครับ
บุกบ้าน
นี่พี่ปอไปดูนกน้อยปีนี้นี่เริ่มดูสัตว์เริ่มดูนกน้อยเลยเพราะ คัดปีนี้เลยปีลูกนี่
มาทานเลยครับ
ได้ยินข่าวก็เลยมาถามค่ะ
มาถามว่าลูกๆสิมาเล่นน้ำเป็นบ่ แม่ติดตามเป็นติดตามสาวหน่อยอยู่บ่ครับ
จ้า เมื่อไปเรียนอยู่บ้านหลวงปู่แม่ก็สิไปเบิ่งแต่เว้นเว้นเลยล่ะค่ะ
มื้อใดแม่
มือใดมือใดเจ้าของก็ได้ไปวันที่ไหนก็วันที่20ก็
แม่บ่รู้บ่รู้อีหลีอันคิวงานบ่รู้สีมือต้องมือ
แม่จะไปปูสาดแต่เว้นเลยล่ะ
โอเค
24 พฤษภาค่ะการเด็กเจ้าภาพได้ล่ะที่ไม่เฮ็ดทางให้
ขอบอกเลยครับ
เจ้าภาพเป็นเพื่อนเตยน่ะ
ตอนนี้เป็นรถบ้าน
ไปเบิ่งในเบิ่งสระยังไงเนี่ยนั่นไปเบิ่ง
นี่ คือ การเจอรถคันนี้นะครับ
อ๋อ บ้านพ่อมอดนะครับ ที่ร้านกาแฟเล็กๆนะครับน่ารักน่ารัก น่าจะเป็นเฮือนใหม่ที่มาปลูกอยู่ใหม่นะครับ เพราะว่าเบิ่งจากพื้นที่เบิ่งจากเฮือนแล้วมันบ่ทันได้สมบูรณ์นะครับ แต่ว่าขนาดบ่ทันได้สมบูรณ์นี่ยังดูอบอุ่นนะครับ เพราะว่า
เอามาถึง
พื้นที่แล้วก็
ลุ้นนั่น ร้านกาแฟวิ่งบ่าวเลยครับตอนนี้
ร้านกาแฟวิ่งว่าววันนี้อ๋อ
เนี่ย
นี่เด็
เอาอุดหนุนอุดหนุนเดี๋ยว
อันพี่อันเป็นเมียบ่หรือเป็นผู้ใดเป็นใหญ่บ่
เอาอัน
อะไรครับ
ผมเอาไอ้ มีชากุหลาบนะครับ
โอ้ยชากุหลาบแม่สั่งอยู่ว่ามาส่งไป
อ๋อนี่ส่งครับ
ผมเอาโกโก้ครับโกโก้มีไข่มุกบ่ครับ
บอครับอีเมียไปเฮ็ดไข่มุก
ครับผม
ผมเอาเป็นง่ายๆก็แล้วกันครับผม
หวานน้อยแต่เข้มๆครับผม
โอเคได้
น้ำเปล่าแดงโซดา แดงโซดาครับผม
ได้ครับ
ครับ
สักครู่ครับ
ครับผมพี่ฟ้านะครับ
ข้าวด้วยจ้า ของเธอกินเค็มเป็นบ่
ครับพี่
มีผู้ใดเอาหยังอีกบ่สองคนแค่นี้จ้ะ
เปิด ครับผม
โอเค
พี่เปิดได้โดนแล้วไปครับ
บ่ลูกแม่เพิ่งได้เปิดวั
งานสำนักถ้ำครับ
งพี่มอด น่าจะวันที่ 1ที่2นี่ละมั้ง
อ๋อ
2หรือ3เนี่ยตอนที่พ่อหมอดไปยวน
ไปอยู่สาวน้อยบ่ครับ
แม่นลูกไปอยู่สาวน้อยตอนพ่อหมอดอยู่สาวน้อยแม่ก็เขาก็สิได้เปิด
อ๋อ ครับ
บ่มีทุนเด้ สาวน้อยเนาะ
อืม ครับ
แม่บ่มีทุนเฮ็ดเด้อันนี้ FC เพิ่นเด้อล่ะมาเปิดให้
อ๋อ คือดีแท้ครับ
FC น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นมาเปิดให้คื่ะ
อ ม
เพิ่นนั่น เฮ็ดทุนให้
เฮ็ดร้านให้เบิดเลยบ่ครับนี่
แม่นจ้า
ทั้งหมดนี่นะ
แม่นจ้า อันนี้ผู้หนึ่งที่ลงทุนให้ซื้อข้าวซื้อของคนหนึ่ง
อ่า
ครับ
คุณดวงใจคุณดวงใจจาก สวีเดนนี่เหรอ
อืม
จากคุณดวงใจจากสวีเดน ลงทุนให้แต่ซื้อของ
อ่า
บาดนี้อัน FC น้องอุ๋งอิ๋งกะเพิ่น
เทปูน
เทียบปูนให้
ก่ออิฐ
แล้วก็ FC หลายๆท่านทั้งอุ๋งอิ๋งทั้งน้องฮักแพงทั้ง น้องปายน้องมะนะเนี่ยค่ะร่วมๆกันเพิ่นกะ
ครับ
ซื้อเก้าอี้ซื้อหยังจังซั่นจ้ะ
โอ
อ๋
้นี่บอกเป็นสนาม
ให้ จ้า
อ
นี่นะที่เขานั่ง
แม่นจ้ะ
ครับ
กินอยู่นี่
แม่นจ้ะ
อืม
แล้วก็ FC น้องปายเพิ่นก็จะส่งของแต่งบ้านแต่งหยังมาไว้ให้บ่ทันได้เฮ็ดจ้ะ
ของตกแต่งซี้บ่ครับ
ครับ
จ้ะ
อืม
จ้ะหลายๆหลายๆท่าน
โอ้ถ้าเพิ่นได้มาเบิ่งมาเห็นนี่เพิ่นคือสิดีใจเนาะ น้องอุ๋งอิ๋งน้องฮักแพงน้องฝ้าย
จ้ะ หลายๆท่านจ้ะ
น้องมันน่ะ จะได้มาเห็นว่าโอ้นี่ FC เพิ่นมา
FC ทุกๆท่านที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งไลฟ์สดจังซี้จ้ะเพิ่นสนับสนุนมาค่ะ
สนับสนุน ครับ ครับ
มีโอกาสมาแวะครับมีโอกาสมาแวะมาอุดหนุนได้ครับร้านกาแฟวิ่งเบ้านะครับผม
พูด พูดนะ
ทางเข้ามาไงหน่อยนะ
เอามาเป็นโฆษกนะเอา
นะครับผม
มายืนเป็นโฆษก
ทางเข้ามาไงหน่อยนะ
ไม่เป็นไรครับ
ทางเข้ามาก็จะไงหน่อยนะครับ
ไงหน่อยนะลูก
ทางเข้ามาไงนะครับแล้ว
มันไงเพราะคุณขับรถเร็วแต่ถ้าคุณขับรถช้าก็ไม่ไงครับ
ไงเหมือนเดิมครับ
ไงแต่มันก็จะไงน้อยครับ
เพราะว่ามันเป็นทางดินขุย
เออมันเป็นทางเลยนะ
ดินขุย
โอ้
ดิน
งั้นขอกำลังใจ FC ซื้อหินแห่มาให้หน่อย
เอาหินแห่เหรอ
ครับ
เอาหินแห่ค่ะอยากได้หินแห่อยู่
ไอ หินแห่นะครับผม
เอาหินแห่หินคุกก็เรียกหินคุก
ไม่หินแห่หินคุกก็ได้เอาหินแดงๆหน่อยไม่ใช่หินเลยนะครับหินแดงๆหินแห่ใช่ไหมครับ
อ่า เออ หินแห่เขาเรียกหินแห่เออ
รถหนึ่งก็สิบกี่บาทดอกผมไปนี่ก็สิว่า10รถดอกครับพี่น้อง
ครับ
ก็สิประมาณว่าบ่หลายบาทดอกครับ
เท่าไหร่ล่ะ
ผม
เออ
เอาครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้ครับผม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะพอจะเฝ้าจะเฝ้า เพิ่ง8 นาทีอันนี้เองจะเฝ้าจะเฝ้า
แม่ครัวได้หยังกินเนาะ
รอแป๊บนึงนะจ๊ะเพิ่น
ปาดลงหรอกขึ้นไม่ไหมปรากฏหักของเขาอีหลีว่ะ
เขาแน่นอนครับเขาแน่นอนอยู่แล้ว
เออแน่นอนอีหลี